นะสวัสดีครับ FC นะฮะ ตอนนี้ก็ นั่งอยู่ริมระเบียง นะครับนั่งอยู่ริมระเบียงริมแม่น้ำโขง นะครับกลับจากการ ทานข้าวนะครับกับพี่ๆนะครับแล้วก็เพิ่งกลับเข้าห้องพักนะฮะ เลยไม่รู้จะทำอะไรครับก็เลยมานั่งเล่น ริมแม่น้ำโขงครับริมหน้าต่างนะฮะไม่รู้มีคนนอนหรือยังนอนหลับกันหรือยังก็ไม่รู้ นะฮะนอนหลับกันหรือยังก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้ว่าจะมีเหลืออยู่กี่คน นะครับ ตรงระเบียง แล้วก็ นั่งคิดอะไรเพลินๆโอ้ โหต้อง65ท่านนะ สวัสดีพี่ซัมซุงครับคุณหนูดีนะฮะคุณพี่สมัยนะครับคุณมายานะครับ พี่ระพีพรคุณ SP นะฮะ คุณวิไลวันนะครับ คุณทิวานะฮะสวัสดียามดึกนะครับเดี๋ยวคุยเสร็จแล้วก็จะไปนอน อ๋อคุณพิสมัยบอกเน็ตไม่ค่อยดี อะไรภาพไม่ชัดวะ ภาพชัด นะภาพชัดไหม อ๋อสวัสดีครับภาพชัดไหมครับผม ภาพชัดไหมฮะมีหลายคนบอกภาพไม่ชัด นะฮะ นะฮะ ชัดไหมฮะภาพชัดไหม นะครับไม่ชัดเหรอฮะอ๋อชัดแล้วนะครับ นี่ครับชัดหรือยัง อาจจะเป็นที่สัญญาณเน็ตแล้ว นะครับไม่ชัดเหรอฮะ เบอร์ เอาไงดี เอางี้เดี๋ยวผมอัดวิดีโอลงดีกว่านะทุกท่านเนาะ มาทักทายท่านยามดึก นะครับแล้วก็จะเข้านอนแล้วครับเนาะ สวัสดีคุณลีน่านะครับมันอาจจะเป็นเพราะสัญญาณเราอยู่ริมแม่น้ำนะครับฝั่งนู้นคือฝั่งลาว ฝั่งนู้นคือฝั่งลาวครับนะครับฝั่งลาว นะครับ อาจจะเป็นที่คุณภาพของอินเทอร์เน็ต นะฮะ คุณภาพของอินเทอร์เน็ตครับ เอาชัดแล้วเหรอครับ ตกลงชัดแล้วนะไม่เป็นไรงั้นคุยกันต่อ เดี๋ยววางก่อน ได้แล้วไหมฮะได้ไหม ได้แล้วนะฮะโอเค โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ที่สงสัยต้องเข้าไปคุยในห้องดีกว่าไหม หนาวน่าจะหนาวครับทุกท่าน นะครับ <coughs> ยอดไลค์น้อยไปนิดนึงนะฮะน้อยกว่าคนเข้าชมนะลืมกดนะ เมื่อสักครู่นี้ก็เดินทางไปรับประทานอาหารไปกินข้าวกับพี่ๆที่เคารพรักของผมนะฮะ 3-4 ท่าน นะครับกลับมาที่โรงแรม ก็เลยมานั่งอยู่ที่ริมระเบียงนะครับของโรงแรมแล้วก็ นั่งมอง นะครับ มองไป ข้างนอก นะครับยามดึกเงียบสงัดเลยฮะ นะครับฝั่งนู้นคือฝั่งลาว คิดอะไรเพลินๆนะไม่รู้จะทำอะไรคิดอะไรเพลินๆแล้วก็ พรุ่งนี้คงจะได้รู้ นะครับว่า คนที่จะไปร่วมงานวันที่9มีกี่คนนะครับพอดีน้องกัปตันกับน้องก้าว ก็ได้โทรศัพท์มาแล้วนะครับขอแจ้งยอดวันพรุ่งนี้ มีสิ่งหนึ่ง นะครับที่อยากจะพูดคุยกับทุกท่านนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดคุยกับทุกท่านนะครับคืออย่างนี้ฮะ คือตอนนี้มี FC หลายท่านนะครับที่โทรศัพท์มาคุยกัน นะครับมีคนส่งข้อความมาก็มี นะครับแสดงความห่วงใย ลุงพลกับป้ามากเลยนะครับ แล้วก็บอกกับทนายสมเกียรติว่าช่วยฝากบอกป้าอย่างนั้นบอกลุงอย่างนี้ นะครับผมเองก็ ไม่รู้จะบอกยังไงครับมันเยอะเหลือเกินนะฮะความห่วงใยของทุกคนที่ส่งมานะครับช่วยลุงให้คำปรึกษาเรื่องทนายค่ะครับผมนะฮะ ผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ เรา จะช่วยลุงยังไงนะครับหรือบางทีจะ สื่อสาร นะครับโดยนำคำพูดของ FC หลายๆคนไปบอกลุงยังไง นะครับผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เอาให้ FC ทุกคนเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นในช่องมนโอม นะครับให้ FC เข้าไปแสดงความคิดเห็นในช่องมนโอม บอกกับลุงพลป้าแตนตรงๆไปเลยนะครับ นะฮะบอกตรงๆไปเลยว่าเราคิดอย่างไร ห่วงใยให้กำลังใจอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับสวัสดีคุณฝน USA นะฮะ คุณเมนี่นะครับสวัสดีครับ โอ้ยหนาวเฮ้ย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศท่านดูนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าห้องดีกว่า มันเย็นหัวครับเดี๋ยวนะ นี่นะครับนี่ ครับ ดูถนนเลยครับเงียบกริบเลยครับเพื่อนนะ นี่นะ รถก็จอดนะครับนู่นฝั่งลาวครับฝั่งลาว นะครับฝั่งลาวอยู่ฝั่งนู้นเลยครับนี่ นะครับ สวัสดีคุณพีมนะ เดี๋ยวขอแยกเข้าห้องก่อน โอ้ยเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องเดี๋ยวกันนะครับ อ่ะเข้ามาในห้องนะครับนี่ ผมเข้ามาในห้องแล้วนะฮะ ปิดผ้าม่านก่อน โอ้ย ทีแรกว่าจะนั่งคุยข้างนอกครับไม่ไหว นะฮะหนาวครับเย็นหัว นะครับเย็นหัวมากเลย นะครับก็เลยอ่ะเดินเข้ามาในห้องดีกว่า โอเคพอได้นะน่าจะพอได้ อ่ะ ชัดไหมฮะ ภาพชัดนะฮะ ปิดไฟเลยชัดไหม อย่างนี้ชัดกว่า ชัดไหมครับ ถอดแว่นหน่อยเดี๋ยว ทีนี้ ทุกท่านครับผมก็เมื่อกี้ก็ไปปรึกษาหารือเรื่องงานเรื่องการนะฮะ นะครับแล้วก็พอดีเพิ่งเสร็จสิ้น แล้วก็กินเลี้ยงกับพี่ๆเขา จนกระทั่งตอนนี้ก็เลยกลับเข้ามาในห้อง นะครับเข้ามาในห้องนะฮะ แล้วก็ นั่งทอดอารมณ์นั่ง เขาเรียกอะไร คิดอะไรเพลินๆนะครับยามเที่ยงคืนนี่แหละครับ นะฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราช่วยอะไรลุงพลได้บ้าง นะครับไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นทนายในคดีนะ ครับเพียงแต่ว่า กำลังใจเราก็ให้นะครับ คำปรึกษาเราก็พร้อมจะให้นะครับแล้วก็ FC หลายคนก็ฝากความปรารถนาดีไปให้ลุงพลป้าแตนนะครับ สรุปโดยรวมก็คือข้อความที่ส่งมาก็คือ1อย่าทิ้งลุงป้านะ นี่ อันนี้เป็นประโยคยอดฮิตเลยครับอย่าทิ้งลุงป้านะ2ทนายให้คำปรึกษาลุงกับป้าด้วยนะ ครับนี่มี2ข้อ ยอดฮิตเลย นะครับ อยู่คำม่วนชัดเจนดี <laughs> พี่เกษม <laughs> ยังไม่นอนเหรอ <laughs> นะครับ ดร.เกษมน่ารักมากนะฮะเป็นพี่ชายที่น่ารักนะครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่าเวลาคุยกับพี่เขาแล้วมันคุยได้ทุกเรื่องแล้วก็คุยกันแบบสนิทใจนะพี่เกษม แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็นอนอยู่พี่มารุตนะครับ แล้วก็พี่นครก็กลับบ้านแล้ว นะฮะ เขาเรียกอะไรฮะวันนี้รู้สึกมันงงๆ ปกติเที่ยงคืนน่าจะนอนได้แล้วนะฮะสวัสดีพี่บุญพานะครับบุปผาไม่บุญพาบุปผาพี่นิดสวัสดีครับ คุณฝนคุณเนยสตอรี่สวัสดีนะฮะ นะครับ เนี่ย หลายคนห่วงใยลุงพลมาก หลายคนห่วงใยลุงพลมากจริงๆมันเป็นปรากฏการณ์ที่ผมงงๆนะครับว่า ลุงพลเองเนี่ยทำไมมีคนรักเยอะ ในมุมหนึ่งก็มีคนที่ไม่ชอบเขาก็มี นะครับ แต่ในมุมหนึ่งก็มีคนรักเขาเยอะ นะครับมีคนแสดงความห่วงใยเมื่อกี้มี คุณแม่บางคนบอกเห็นลุงวันแถลงข่าวแล้วก็ร้องไห้ มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่า ทนายฉันเห็นแล้วก็เห็นใจเขานะ ทนายขอร้องล่ะ นะครับอย่าทิ้งลุงนะครับผมบอกผมไม่ทิ้งหรอกครับ งานที่ผมรับผิดชอบอยู่ผมทำงานให้จบแน่นอนไม่ต้องห่วง นะฮะ ในส่วน นะครับทนายความท่านใหม่ที่จะมาดูแล คดีนะครับ ผมก็เห็นว่าลุงพลกับป้าแตนก็คงจะมีการปรึกษากันอย่างรอบคอบ คุณจิราภาบอกมันช็อกค่ะ ที่ห่วงใยลุงป้าเพราะรู้ว่าลุงบริสุทธิ์ไม่ใช่คนร้าย นะครับเพราะทุกคนสัมผัสได้ว่าลุงพลไม่ผิดครับนั่นไงเห็นไหมครับ ทุกท่านครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะผมพูดตรงๆนะผมก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะ ผมก็ยังมองไม่ออกครับว่ามันจะมีมูลเหตุจูงใจอะไรที่จะไปทำน้องนะผมจริงๆ นะครับผมก็มีความรู้สึกเชื่อว่า ลุงพลเนี่ยนะครับน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้อง นะครับ น่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ การเฟ้นหาทนายความที่จะมาทำคดีตรงนั้นเนี่ย ก็เป็นสิทธิโดยเด็ดขาดของลุงพลเขา นะครับผมขอให้ FC ทุกคนอย่าไปกดดันอย่าไปเร่งเร้า อย่าไปให้เขาเร่งรีบ นะครับยังมีเวลาพอสมควรอยู่ที่จะจัดสรรหาทนายความท่านใหม่ นะครับ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับเป็นเพื่อนนะครับยินดี ให้คำปรึกษานะครับ หรือถ้ามีอะไรที่อยากจะโทรคุยกันปรึกษาหารือผมก็ยินดีครับ นะครับยินดีครับไม่ได้มีเจตนาจะไปรับงานรับเงินอะไรอย่างที่ เพจบางเพจไปด่าผมหรือมี ยูทูบเบอร์บางช่องเอาผมไปเล่นงาน หรือไปพูดอะไรในทางเสียหายผมยืนยันครับยืนยันตรงนี้กับทุกท่านเลย นะครับแล้วก็ มีบางเพจนะฮะก็แบบนึกสนุก เอาชื่อทนายความ 2-3 คน 4 คนไปแขวนแล้วบอกว่า ใครให้ลงคะแนนว่าจะเอาใคร สิ่งที่ปรากฏเป็นเพียงแค่เกม มันเป็นเพียงคอนเทนต์นะครับ ลงคะแนนว่าให้ทนายเบอร์1หรือเบอร์2หรือเบอร์3หรือเบอร์4นะครับตรงนั้นผมก็ไปดูมามันก็ตลกตลกนิดหน่อย นะฮะ นะยิ่งตลกตลกนิดหน่อยแต่สุดท้าย อย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวลุงพลกับป้าแตนเขาจะตัดสินใจเอาเอง นะครับบอกตรงๆนะครับเดี๋ยวเขาจะตัดสินใจเอาเองโดยที่ ตัวผมเองเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวข้องครับ ย้ำนะครับวันที่ผมไปเยี่ยม ไปให้กำลังใจวันที่ลุงพลไม่อยู่บ้านเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะไปรับงานรับเงินเหมือนกับคนที่ เอาผมไปแขวนด่านะครับบอกตรงๆ ไปในฐานะเพื่อนคนหนึ่งที่ห่วงใยแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้น FC ทุกคนที่ดูการไลฟ์สดตรงนี้อยู่นะครับก็ขอให้สบายใจว่า ลุงพลกับป้าแตนคงจะปรึกษาหารือกันอย่างรอบคอบ โอ้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเพราะว่ายอดผู้เข้าชมเยอะแสดงว่ามีคนแอบแฝงอยู่ นะครับมีคนแอบแฝงอยู่นะครับ เขา <coughs> มีผู้เข้าชม900กว่าแต่มียอดไลค์600กว่า <coughs> นะครับ ในบางส่วนเนี่ยผมเองก็รู้สึกอึดอัดนิดหน่อยเพราะว่ามันมีการฝากความหวังอะไรไว้เยอะแยะไปหมดเลยแต่ ก็ยินดีนะครับที่จะเป็นสะพานในการสื่อสารไป นะครับยินดีที่จะเป็นสะพานสื่อสารไปและผมก็มีความรู้สึก ดีใจกับลุงพล กับป้าแตนที่ FC หลายๆคนช่วยกันอุดหนุนสินค้า นะครับมี FC หลายๆคนช่วยกันอุดหนุนสินค้า นะครับ ในการสร้างรายได้ให้กับลุงพลป้าแตนในการใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีต่อไปหรือ ในการดำรงชีวิตนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นFC ทุกคนน่ารักมากนะครับขออนุญาตถอดเสื้อนิดนึง นะครับ FC ทุกคนน่ารักมากนะฮะ นะครับที่ เขาเรียกว่าสร้างโอกาสนะครับให้กับทางลุงพลป้าแตน ในการที่จะมีค่าใช้จ่ายของเขาโดยที่ไม่ต้องถูกใครด่าทอหรือคอรหา นะครับเป็นการขายสินค้าด้วยความสุจริต นะครับเนาะ แล้วก็ผมเองก่อนนอนก็เลยเพิ่งกลับมานะครับเพิ่งจะกลับมาจากกินข้าว ปรึกษาหารือ งานกฎหมายบางส่วนนะครับ แล้วก็เลยเข้าห้องมาก็ยังไม่ได้อาบน้ำหรอกครับก็เลยมาตั้งกล้องคุยกับทุกท่านก่อน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดให้มัน balance กันนะครับ คนเข้าชมเกือบ 1,000 นะครับยอดไลค์800 ทุกท่านครับวันที่9สนุกแน่ครับ วันที่9นี้ผมจะเชิญลุงพลป้าแตนนะครับไปร่วมงาน เพื่อให้ทั้งสองคน ได้ผ่อนคลายนะครับให้ทั้งสองคนได้รับกำลังใจจากทางยูทูบเบอร์ ให้ทั้งสองคนได้รับกำลังใจจากทาง FC ผ่านทางช่อง YouTube ของยูทูบเบอร์แต่ละช่อง นะครับเดี๋ยวผมจะโทรศัพท์ไปวันพรุ่งนี้ในการไปเชิญเป็นทางการอีกทีหนึ่ง ถึงแม้ผมจะไลฟ์เชิญเป็นทางการไปแล้วทาง YouTube นะครับแต่ผมจะโทรศัพท์ไป นะครับไปเชิญเป็นทางการอีกทีหนึ่ง ทุกท่านอยากให้ลุงพลป้าแตนไปร่วมงานวันที่9ไหมครับ ให้คุณณัฐีกับครอบครัว ไปร่วมงานวันที่9ไหมครับไปพักผ่อนสมอง นะครับไปพักผ่อนสมอง นะครับไป เขาเรียกอะไร ไปเพื่อที่จะ ปรับความเข้าใจอะไรบางอย่างนะครับบางทีอาจจะมีความรู้สึกกับ ยูทูบเบอร์บางช่องที่อาจจะไม่เข้าใจลุง อาจจะมีความรู้สึกว่ามันห่างเหินหรือเปล่าทำไมช่วงนี้ลุงไม่ค่อยอยู่บ้าน นะครับก็ถือซะว่างานเลี้ยงที่ผมจัด ยิงนัดเดียวได้นก 3-4 ตัวก็คือ 1 ฉลองแสน sub 2 นะครับเป็นการ มอบความสุขก่อนวันปีใหม่ 3 เป็นการผ่อนคลายให้กับลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์ทั้งหมด 4 เป็นการสร้างความสามัคคี ของกลุ่มของเรานะครับผมใช้คำว่ากลุ่มของเรา นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสนุกแน่ครับทุกท่าน วันที่ 9 สนุกแน่เนี่ยคุณมารีบอกอยากให้ลุงคลายเครียดนะครับ อยากให้คุณทนายเชิญผมเชิญไปทางช่อง YouTube แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะโทรศัพท์ไปเชิญเป็นทางการอีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าลุงพลป้าแตนไม่ติดภารกิจอะไรนะครับอยากให้มาร่วมงานอยากให้มาเป็นเกส ไม่ต้องเครียดอะไรครับผมจะเป็นเจ้าภาพที่ดี ผมจะ ทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพที่ดีในการมอบความสุขให้ นะครับในวันงานจะไม่มีการคุยเรื่องคดีความใดๆทั้งสิ้น งานคดีความจะเอาออกไปเลยครับไม่ต้องมาสนใจนะครับทุกท่าน เราขอ กินข้าวร้องรำทำเพลง นะครับแล้วก็มีการแจกของรางวัลบ้างนะครับ นะครับ ไม่มีอารมณ์จะไปก็ แล้วแต่ดุลพินิจนะครับบางคนบอกว่าถ้าเป็นเราเราไม่มีอารมณ์จะไปแต่เป็นผมผมอยากให้ไป ผมอยากให้ลุงพลไปรับ นะครับไปรับกำลังใจ นะครับไปรับความรู้สึกดีๆจากเพื่อนพ้องน้องพี่ นะครับไปพักผ่อน นะครับไปลืมความทุกข์ความโศก ความเสียใจอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะครับถ้าสามารถไปได้ผมอยากให้ไปแต่ถ้าไม่สะดวก ก็สุดแล้วแต่ลุงนะครับกับป้าก็แล้วกัน นะครับผมก็ขออนุญาตจัดงาน เหมือนกับคืนความสุขเพราะว่าเดี๋ยววันปีใหม่เนี่ยผมก็มีกิจกรรมกับครอบครัว นะครับวันปีใหม่ผมคงจะไม่มีโอกาสได้มาฉลองกับทุกท่านเพราะบางท่านเองก็ ต้องกลับบ้านเพื่อไปหาครอบครัวถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจัดงานครั้งเดียวมีประโยชน์3เรื่องเลยครับฉลองแสนทรัพย์ สร้างความสามัคคีแล้วก็ให้ลุงพลกับป้าแตนได้ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยผมใช้คำนี้ นะครับตามสะดวกไปร้องรำทำเพลงไปกินข้าวกินปลา บางทีทุกท่านอาจจะได้เห็นลุงพลร้องเพลงก็ได้นะครับผมจ้างคาราโอเกะมาเรียบร้อยแล้ว นะครับผมได้จ้างคาราโอเกะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ เบื้องต้นตอนนี้ใช้งบประมาณ นะครับ เบื้องต้นใช้งบประมาณไปเกือบ 30,000 แล้วก็น่าจะมีมากกว่านั้นเพราะว่าอาจจะมีของรางวัล อุดหนุนสินค้าดีครับคุณพิสมัยพูดถูก นะครับ อ๋อเข้าใจครับไม่ต้องห่วงครับ คุณ วิรัตดานะวิรันดาหรือวิรัตดาผมเข้าใจอยู่แล้วครับ นะครับไม่สะดวกไม่สบายใจก็ ไม่เป็นไร นะครับสวัสดีคุณเฟิร์สคุณเฟียสนะครับสวัสดีน้องมะลินะครับ คุณเนยนะครับคุณวรินทร์นะครับดึกแล้วนะครับเกือบตีหนึ่ง เที่ยงคืนกว่า หลายท่านก็ยังไม่นอนเลยครับนับพันคนนี่ยังไม่นอน แสดงว่านั่งเฝ้าติดตามเงี่ยหูฟัง คลิปต่างๆของคนบ้านกกอกตลอดเวลาแน่นอน อยากรู้ความเคลื่อนไหวเป็นช่วงๆถูกต้องไหมฮะ นะครับ <coughs> ก็คุณบุญมีบอกว่าลุงคงไม่ปฏิเสธนะครับก็ไม่จำเป็นต้องผูกมัด นะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรฮะแล้วก็ เอาความสะดวกก็แล้วกันเอาความสบายใจไปที่ตั้งกันแล้วกันไม่มีอะไร เชิญนะครับผมเชิญจริงๆนะครับผมเชิญ นะครับ มาได้ก็ยินดีมาไม่ได้ก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไร แล้วก็ อะไรอะเรื่องอื่นๆก็คงไม่มีอะไรณขณะนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทราบจำนวนของคนที่จะมา ผมเหมาทั้งโรงแรมเลยนะครับแค่นั้นเองผมเหมาทั้งโรงแรมนะครับ8หลังนะครับบ้าน8หลังนะครับ อ๋อพอดีผมเพิ่งเข้ามากลับมาจากการกินข้าวกินปลาปรึกษาหารืองานกับผู้ใหญ่ นะครับก็เลยขึ้นไลฟ์สักนิดนึงเดี๋ยวทุกท่านจะบอกเอ๊ะทำไมทนายสมเกียรติหายไปเลยหลังจากที่ไลฟ์สดตอนช่วงเช้า นะครับอยากเห็นทุกคนมีความสุขลุงป้ามีความสุขดีครับอยากเห็นความสามัคคีดีครับ นะฮะ ทนายไม่นอนเหรอคะกำลังจะนอนครับเดี๋ยวก็นอนแล้วครับเดี๋ยวก็ลงไลฟ์แล้วไม่มีอะไรเพียงแต่ทักทายทุกท่าน นะครับทักทายทุกท่านตอนนี้ผมอยู่ริมแม่น้ำโขง ผมก็มองไปบรรยากาศข้างนอกมันก็เหงา วังเวงวังเวงเงียบๆนะครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอยากพูดอะไรสักนิดหนึ่งก่อนนอนนะครับอยากพูดคุยกับทุกท่าน นะ มาจากช่องพี่มาดามกับปู่มุนี นะครับเห็นด้วยเห็นดีด้วยกับความคิดอ๋อ สวัสดีคุณทนายค่ะนะครับเสมือนเข้าค่ายละลายพฤติกรรมโอเค ขอให้มีความสุขนะฮะ แล้วก็ สวัสดีครับท่านทนายเพิ่งเข้ามาครับขอบคุณครับ คุณสุนีบอกทนายพูดดีก็พูดดีครับ เดี๋ยวนี้มีความรู้สึกไม่อยากจะไปอาฆาตแค้นใคร ไม่อยากจะใช้อารมณ์ด่าใครไม่อยากจะก้าวร้าว นะครับแม้จะมีหลายๆคนมา ป่วนผม นะมีหลายคนเอาผมไปแขวนด่า นะครับมีหลายคนไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพยายามสื่อสาร มีหลายคนเกลียดชังผม เหม็นขี้หน้าผมแล้วแต่จะเรียก นะครับทุกคนฟังไว้นะครับผมอโหสิกรรมให้ ผมไม่อยากต่อเวรต่อกรรมกับคุณ นะครับผมจะทำหน้าที่ทนายความของผมไปให้จบ นะครับแล้วก็ดูแลพี่น้องยู